สวัสดีครับ สวัสดีเป็นทางการนะครับ วันนี้พบกับผมวุฒิจากโยรัชดานะครับ วันนี้ก็หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วนะครับเผื่อบางคนคิดถึงนะครับ คนไหนไม่คิดถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ก็จะมีเซลล์หลายท่านที่แวะเวียนกันเข้ามาไลฟ์สดนะครับ ทุกวันเลยนะครับ วันละรอบสองรอบอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็วันนี้นะครับผมก็มีพามาดูรถเข้าใหม่นะครับ แล้วก็แนะนำโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งที่โยรัชดาจัดโปรโมชั่นขึ้นมานะครับ อยากจะให้คุณลูกค้านะครับ แวะเวียนเข้ามาดูนะครับ แม้กระทั่งในเพจนะครับ walk in เข้ามาหน้าร้านนะครับ หรือติดต่อเข้ามาทางช่องทางไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube นะครับ LINE แอดนะครับ หรือว่าช่องทางต่างๆ ที่เราลงขายนะครับ แล้วก็เข้ามาหน้าร้านก็เข้ามาได้นะครับ ใครที่เข้าใครที่กลัวว่าจะเข้ามาไม่ถูกนะครับ ก็ปักหมุดที่โยรัชดามาได้เลยนะครับ หรือปักหมุดอาบนวดยูโทเปียก็ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวตากล้องตามผมมาเลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมสักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อ่ะ นี่วันนี้ก็มีรถหลายคันนะครับ มีรถหลายคันก็คันนี้ก็เป็นเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ นี่นะครับอย่าง Toyota Fortuner นะครับ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ ผมก็เพิ่งโพสต์ขายไปไม่ไม่กี่ชั่วโมงนี้นะครับ เข้ามาก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็ ถึงผมว่าถึงไม่ต้องทำอะไรรถมันก็สวยอยู่แล้วนะครับ คันนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ นะครับ สองจุดแปด วี ขับ สี่ ที อาร์ ดี นะครับตัวนี้ นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ สีขาวนะครับ สีขาวหลังคาดำนะครับ คันนี้ก็ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ย นะครับ จะเป็นโลโก้ของ TOYOTA ที่ใหญ่อยู่แล้วนะครับนี่เป็นโลโก้โครเมียมนะครับครอบมาด้วยโครเมียมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับนี่สวยมากๆนะครับ ซึ่งโครเมียมผมบอกไว้ผมบอกเลยว่าโครเมียมมันตัดกับสีอะไรก็สวย ขาวก็สวยดำก็สวยนะครับ แต่จะสวยในคนละแบบกันแค่นั้นเองนะครับคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้านะครับนี่นะครับ แอล อี ดี แบบเต็มระบบแล้วนะครับ มีไฟ daytime daytime running light นะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับอ่า ผมบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะครับล้อแม็ก นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ชุดแต่งของเขานะครับมาค่อนข้างที่จะครบมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับก็จะได้มาเป็นแม็กนะครับนี่โลโก้ ที อาร์ ดี นะครับอ่าเป็นล้อแม็กสีดำนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับคันนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ แล้วก็ตัวรถคันนี้นะครับไมล์น้อยมากๆนะครับไมล์อยู่ประมาณ สามหมื่น นิดๆเองมั้งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ สามหมื่น นะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผ่อน สี่พัน ต่อเดือนมีไหมครับมีครับผมมีรถเยอะแยะมากมายเลยแม้กระทั่งเดือนละพันพันอ่าหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท สามพัน สี่พัน ก็มีนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับติดต่อเข้ามานะครับมีอ่าโลโก้ LINE แอดนะครับแล้วก็เบอร์ที่ผมอ่าอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับที่ผมอ่าทำโลโก้มาไว้นะครับใคร ที่อยากจะติดต่อเข้ามาก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับมาดูทางด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังกันบ้างอ่ะ นี่นะครับด้านหลังตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่า ก็มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แบบเต็มระบบไฟถอยทุกอย่างเต็มระบบหมดนะครับแล้วก็มีโลโก้ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ Sigma โฟร์ นะครับ นี่ นะครับ คือ Fortuner นี่เป็นรถ เอส ยู วี ที่นะครับคนนิยมใช้กันเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะครับผู้หญิงก็ขับได้นะครับบางคนอาจจะแบบว่าผู้หญิงขับไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้นะครับผู้หญิงก็ขับได้นะครับ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้นะครับผู้สูงอายุก็ขับได้เช่นเดียวกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูราคาคันนี้นะครับ Toyota Ventury หน่อยนะครับ Toyota Ventury รู้สึกว่าตอนนี้จะมีอยู่ประมาณหนึ่งคันมั้ง นะครับเพราะว่ารถหายากนะครับอาจจะจอดอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยค่อยทุยค่อยไปดูฝั่งนู้นแล้วกันนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ <coughs> ติดต่อเข้ามา ได้ทุกช่องทางนะครับสนใจรถรุ่นไหนแบรนด์ไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังราคากันบ้างนะครับราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยผมเพิ่งโพสต์ลงขายนะครับ ผมเพิ่งโพสต์ลงขายไปหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเองนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้เป็น New Toyota Fortuner สองจุดแปด วี ขับสี่ ที อาร์ ดี นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับไมล์ สามหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ราคานะครับผมบอกเลยว่าป้ายแดงอยู่เท่าไหร่อ่ะล้านหกเก้าล้านเจ็ดอ่ะประมาณ อยู่ราคาเฉลี่ยประมาณนี้นะครับแต่ในเมื่อมันมาเป็นมือสองแล้วอ่ะราคาผมบอกเลยหายไปค่อนข้างที่เยอะมากๆนะครับราคาที่เราตั้งขายตอนนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับสำหรับใครนะครับที่อาจจะบอกว่า เฮ้ยราคาทำไมมันสูงจังนะครับราคาก็สามารถต่อรองเข้ามาได้นะครับต่อรองเข้ามาได้นะครับสนใจนะครับก็สามารถแวะเข้ามาคุยกันได้นะครับในส่วนของเรื่องราคาว่าจะลดได้อีกไหมนะครับหรือ จะ ต้องการโปรอะไรต่างๆนะครับก็สามารถแวะเข้ามาสอบถามกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู มีอีกหลายคันนะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดอะไรก็ดูให้ดูตามสภาพนะครับคันนี้เป็น NISSAN ทีด้านะครับนี่ NISSAN ทีด้านะครับสีขาวนะครับคันนี้ก็อยู่ประมาณ สองแสน กลางๆ สองแสนห้าหมื่น สองแสนสี่หมื่น นะครับคันนี้เป็นห้าประตูนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุด หก จี นะครับอ่าเครื่องยนต์เป็น ทุยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย นะครับคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุด หก จี นะครับก็ถ้าถามว่าคันนี้ก็สวยไหมนะครับ ผมว่าผมมองว่าก็เป็นรถ อีก segment หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะนั่งสบายขับง่ายประหยัดน้ำมันนะครับอย่าง NISSAN ทีด้านะครับตอนนี้ก็มีรู้สึกว่าจะมีสองสามคันมั้งนะครับมีสีขาวกับสีเทานะครับก็สวยทั้งสองคันเลยนะ นะครับ ก็มีรถเยอะแยะมากมายนะครับอย่างรถจัดโปรอยู่ตอนนี้ก็มี Swift นะครับ SUZUKI Swift นะครับ หรือ Honda Jazz นะครับตัวนี้ตัว อาร์ เอส นะครับนี่ หนึ่งจุด ห้า อาร์ เอส นะครับก็มีนะครับมีหลากหลายรุ่นนะครับให้คุณลูกค้าได้เลือกกันนะครับหรือนี่ หู New Yaris นะครับนี่ คันนี้สวยมากๆนะครับ เป็นสีดำนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวโฉมหน้าใหม่นะครับนี่ถ้าดูข้างหน้านะครับ จะเห็นได้ว่าคันนี้โฉมหน้าค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมสักนิดนึงนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ซื่อให้ชื่นใจสักนิดนึง นะครับอ่าก็มีหลากหลายคัน Vios นะครับ Lancer อี เอ็กซ์ นะครับก็มี นะครับสีขาวเยอะมีเยอะแยะมากมายนะครับ คือผมบอกเลยว่ารถที่เนี่ยมีให้เลือกค่อนข้างที่เยอะมากๆนะครับ รถรถเล็กนะครับ รถ เอส ยู วี รถอเนกประสงค์นะครับรถครอบครัวรถตู้นะครับรถสปอร์ตนะครับรถ คือเอาง่ายๆคือมีทุกรุ่นอะให้เลือกนะครับอยู่ที่ว่าจะโดนใจคุณลูกค้าหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับแต่ผมกล้าการันตีว่ารถที่เนี่ยสวยทุกคันนะครับเพราะเพราะว่ารถที่เนี่ย ผ่านการตรวจสอบนะครับทุกคันจากบริษัทนี่เลยนะครับบริษัท Go Inspection นะครับ เป็นบริษัทตรวจสอบรถนะครับของประเทศญี่ปุ่นเรียกได้ว่าเป็น บริษัทตรวจสอบรถอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับที่เข้ามาดีลกับเราตรวจสอบรถให้เรานะครับไม่ใช่ว่าตรวจสอบเอ้ยเช็คฝากระโปรงเช็คล้อนู่นนี่ไม่ใช่ครับเขาเช็ค ทั้งหมดอ่ะสามร้อยสี่สิบสี่จุดนะครับเช็คทุกอย่างนะครับ เช็คทุกอย่างแล้วก็เราไม่ใช่ว่าได้แค่นี้ใบ cer เราก็มีนะครับของรถทุกคันนะครับก็จะมีใบ cer ให้นะครับว่ารถคันนี้ตรงนี้มีสภาพเท่าไหร่สภาพกี่ดาวกี่ดาวนะครับเขาก็จะให้เป็นดาวมานั่นเองนะครับ อ่ะนี่ Accord นะครับนี่คันนี้ก็สวยนะครับคันนี้เป็น Accord นะครับค่อนข้างที่สวยมากเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะกล้องพาแพนดูสัก ครู่นะครับ <coughs> อ่าผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละนะครับสำหรับ Honda Accord นะครับ อ่า ซึ่งนะครับ Accord ตัวนี้นะครับ สีดำเนี่ย เขาได้ ผมบอกเลยว่าความหล่อของ Accord นะครับไม่แพ้ ไม่แพ้ตัวอื่นเลยนะครับ คู่แข่งของเขาก็เป็น Camry นะครับอย่าง Accord ก็จะเป็น Camry นะครับซึ่งวันนี้ผมนำตัวนี้เข้ามานะครับมาซึ่งมันจอดอยู่ตรงนี้แหละนะครับแต่ อยากจะนำเสนอว่า Accord ตัวนี้มันมีอะไรดี นะครับ อ่า นะครับ Accord ตัวนี้นะครับเป็น อ่า ตัวนี้ เป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบหก นะครับ สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบหก นะครับเป็นตัว Gen เก้า คือ นะครับเป็นตัว Gen เก้า นะครับ Gen แปด ก็จะเป็นอีกโฉมหน้าหนึ่ง Gen เก้า จะเป็นอีกโฉมหน้าหนึ่ง นะครับ Gen แปด เราก็มีนะครับ Gen เก้า เราก็มีเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันบ้างนะครับว่าตัว Gen เก้า เนี่ยมันสวยยังไงนะครับอย่างแรกเลยกระจังหน้านะครับมา มาด้วยโครเมียมนะครับนี่โครเมียมนะครับตรงกลางเป็นโลโก้ของ Honda นะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมบอกไว้ว่า อ่าโครเมียมเนี่ยเข้ากับสีได้ทุกสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำก็เข้าได้และจะทำให้สวยนะครับแต่จะสวยกันคนละแบบแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับนี่ นะครับนี่ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มีไฟตัดมงตัดหมอกนะครับไฟ Daytime Running Light นะครับนี่มาครบนะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับซึ่งล้อแม็กของเขานะครับสวยมากๆนะครับ นะครับแล้วก็คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าป้ายแดงราคาโคตรแพงนะครับป้ายแดงราคาหลักล้านกว่าๆเลยแหละป้ายแดงแพงมากนะครับแต่ ในเมื่อมาเป็นมือสองแล้วนะครับผมบอกเลยว่าราคาหายไปค่อนข้างที่เยอะมากๆนะครับราคาหายไปโอ้เยอะมากตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดแสนอ่ะนะครับผมขาย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาสามารถต่อรองกันได้นะครับหรือใครอยากรับโปรก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ว่าตอนนี้คันนี้มีโปรโมชั่นอะไรอยู่นะครับซึ่งโปรโมชั่นมันเยอะมากนะครับผมอาจจะพูดได้ไม่หมดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกัน City เราก็มีนะนะครับ City เราก็มี อ่ะ มาดูนี่ ซี เอช อาร์ กันบ้างตัวนี้เป็นตัว Hybrid นะครับ ซี เอช อาร์ Hybrid อ่าคันนี้ก็สวยนะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหา ซี เอช อาร์ นะครับแล้วเป็นตัวนี้อยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ เดี๋ยวตะกล้องแพนดูรอบคันสักรอบหนึ่งนะครับแล้วเราค่อยมาพูดเรื่องสเปคกันว่าสเปคคันนี้มันมีอะไรดีบ้างนะครับ นี่ โลโก้ของเขานะครับก็จะ สลับกับสีน้ำเงินนะครับสีฟ้าๆหน่อยๆเพื่อเพื่อบ่งบอกว่าตัวนี้ตัวนี้นะคือตัวไฮบริดนะ นะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับมาแบบเต็มระบบนะครับไฟหน้าของเขาสวยมากๆนะครับรูปทรงไฟหน้านะครับรูปทรงของไฟหน้าเนี่ยสวยมากนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูดีและ perfect มากๆเลย นะครับคันนี้ก็มาชุดแต่งนะครับชุดแต่งผมบอกเลยว่ามารอบคันนะครับ ชุดแต่งมารอบคันจริงๆนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ นะ นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ หุ้มคาร์บอนมาแล้วด้วยนะครับนี่เป็นหุ้มคาร์บอนมานะครับเป็นหุ้มคาร์บอนไฟเบอร์นะครับฝาทงฝาน้ำมงฝาปิดถุงถังนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมือเปิดประตูนะครับก็หุ้มมาแล้วนะครับใส่คำว่า ที อาร์ ดี เข้าไป นะครับก็สวยนะครับผมบอกเลยว่าสวยค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับใครอยากสอบถามอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ ฟรีดาวไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าฟรีดาวนะครับฟรีดาวนะครับรถที่เต็นท์เราไม่บังคับดาวแต่อย่างใดนะครับ ฟรีดาวนะครับอ่ะ นี่ก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งคันของวันนี้นะครับ คันนี้ก็ผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ หล่อแบบเนี้ย ผมว่ามันไม่ควรที่จะจอดอยู่แบบนี้นะครับมันควรที่จะเอาเขาไปวิ่งบ้างนะครับใครที่สนใจนะครับผมมีราคาพิเศษให้คันนี้นะครับแต่ขออุบไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับผมให้ราคาพิเศษไปเลย นะครับ ผมบอกเลยว่าราคาคันนี้ สุดพิเศษนะครับสุดพิเศษจริงๆนะครับคันนี้ เป็น Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งสีของเขาเนี่ย ผมบอกเลยว่าขับไปไหนนะครับใครก็มองขับไปไหนใครๆก็มองนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องแพนดูสักนิดนึง นะครับ อ่าผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะครับ นะครับคันนี้เป็น Mercedes-Benz อี สองห้าศูนย์ Coupe MG นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สุดสุดมากๆนะครับ อี สองห้าศูนย์ Coupe MG เนี่ย นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับปี สองพันสิบหก ไม่น้อยมากๆนะครับ ปี สิบหก อ่ะ ปีนี้ปีอะไร สองพันยี่สิบ สี่ ปีแต่ผมบอกเลยว่าไม่น้อยมากๆนะครับสามปีกว่าๆอ่ะสามปีกว่าๆตีไปนะครับแล้วก็คันนี้เป็นหลังคาผ้านะครับเป็นหลังคาผ้านะครับ คันนี้อ่าคันนี้เป็นหลังคาผ้าสีดำนะครับ ซึ่งออปชั่นคันนี้มีให้เล่นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับมีให้เล่นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับใครใครที่กำลังสนใจผมบอกเลยว่าเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนที่กำลังอยากจะออกนะครับ เห็นมาตั้งแต่เด็กเฮ้ยอยากได้ว่ะ ถ้าคุณลูกค้ายังไม่มีตังค์ซื้อตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่มีตังค์ซื้อตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆเก็บตังค์ไปผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยตอนนี้สามารถเอื้อมถึงได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับป้ายแดงอยู่ประมาณเท่าไหร่ป้ายแดงโอ้ป้ายป้ายแดงสามสี่กว่าล้านอ่ะสามสามสี่ล้านอ่ะประมาณอ่ะ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ราคาป้ายแดงเท่าไหร่ยังไม่ได้ค่อยทุย นะครับยังไม่รู้ราคาป้ายแดงที่แน่นอนเท่าไหร่นะครับ ผมว่าป้ายแดงก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ราคามือสองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะครับ ถูกจริงๆอ่ะ ใครอยากได้นะครับ inbox เข้ามา inbox เข้ามาผมมีให้นะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่าคันนี้มีคันเดียวนะครับเพราะมันค่อนข้างที่หายากมากๆนะครับ มีคันเดียวจริงๆนะครับนี่ อ่ะ ไปดูกันบ้างนะครับไปดูในส่วนของแบรนด์อื่นๆกันบ้างอย่าง MAZDA นะครับ อ่ะ นะครับ MAZDA คันนี้ก็ เป็นรถที่ เอามาเอาเข้ามาทีไรแม่งก็หมดตลอดนะครับไม่เคยเหลือค้างสต็อกเลยนะครับตอนนี้คันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับก็มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็น MAZDA สามนะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้ คือ MAZDA ผมผมว่าผม ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ MAZDA นะครับเพราะรูปทรงของเขานะครับ ทำออกมาได้ค่อนข้างที่สวยนะครับ เนี่ยอย่างรถแบรนด์อื่นๆนะครับ อ่ะรถแบรนด์อื่นๆลงมา slope ปุ๊บ มันจะ slope ลงแต่ MAZDA หักลงเลยปุ๊บตัดคือผมมองว่า MAZDA เนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่สวยมากๆแล้วก็ทำให้แปลกตานะครับ แล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ยเป็นราคาที่ย่อมเยามากๆนะครับในส่วนของราคามือสองนะครับราคามือหนึ่งก็อาจแล้วแต่นะครับว่า ใครจะมองว่าแพงทุยใครจะมองว่าถูกหรือแพงนะครับแต่ผมบอกเลยว่าราคามือสองเนี่ยถูกมากๆนะครับถูกจริงๆนะครับใครที่สนใจรีบเลยตอนนี้นะครับ รีบเลยนะครับ ก็มีหลายรุ่นหลายแบรนด์นะครับที่ อยู่ตอนนี้นะครับ นะครับ ใครที่สนใจแนะนำติดต่อเข้ามาได้นะครับใครที่สนใจนะ หรือใคร อยากจะเข้ามา test drive นะครับหรือว่ามาทดลองขับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า ผมบอกเลยว่ามีหลายคันนะครับมีหลายคันมากๆนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาสอบถามอยากจะเข้ามา อ่า สอบถามว่าเนี่ยฉันติดแบล็คลิสต์ฉันต้องทำอ่ามันจะออกได้ไหมนะครับหรือว่าใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือถ้าใครติดปัญหาติดขัดอะไรก็สามารถแวะเข้ามาคุยกันได้นะครับ เราช่วยนะครับช่วยทุกคันดันทุกเคสนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ผมพาดูประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโยรัชดาแล้วก็รถทุกคันที่ผมพาไปดูนะครับ ใครนะครับที่ดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ นะครับหลังจากไลฟ์สดนี้จบไปนะครับใครที่ดูไลฟ์สดย้อนหลังนี้นะครับใครที่สนใจรถรุ่นไหนก็สามารถแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งให้แอดมินผมได้เลยนะครับแอดมินผมก็จะคอยตอบนะครับทุกคนนะครับคอยสอบถามว่าติดปัญหาอะไรบ้างไหมนะครับหรือใครอยากจะสอบถามข้อมูลต่างๆของตัวรถก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับเนื่องจากเสียงไม่ค่อยมีแล้ว นะครับยังไงก็ใครนะครับที่กำลังนะครับเดินทางกลับบ้านก็ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับสำหรับใครที่อ่ะไม่สบายนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แข็งแรงอ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับหายป่วยไวๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ